วันนี้ก็เป็นวันที่ 25 เดือนกุมภาพันธ์ ปี 2566 นะครับ นี่ก็เป็นสถานีรถไฟพิจิตรนะครับ เกิดเหตุที่สมาร์ทวอทช์ติดกับสถานีรถไฟนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ได้เดินทางไปด้วยกันทั้งหมด 3 คนนะครับ มีผมแล้วก็มีลูกสาวกับลูกชายนะครับ คนโต 5 ขวบ คนเล็ก 3 ขวบนะครับ ก็อยากจะขึ้นรถไฟเป็นครั้งแรกนะครับ เพื่อที่จะไปวัดท่าหลวงนะครับ ก็ปรากฏเกิดเหตุที่สมาร์ทวอทช์ที่ติดกับสถานีรถไฟของจังหวัดพิจิตรนะครับ ที่ไม่มีการติดป้ายแจ้งเตือนว่าชำรุดนะครับ รูเบ้อเร่อนะครับ ถ้าร่วงไป 2 คนนี้พร้อมกันได้เลยนะครับ ผมก็จับมือลูกขึ้นไป 2 คนนะครับ อีกคนนึงก็คนเล็กก็เดินสะดุด อีกคนโตก็ปล่อยมือนะครับ ผมก็มองอยู่นะ พอไปดูลูกชายคนเล็กปุ๊บ อีกคนเล็กคนโตร่วงลงมานะครับ ร่วงลงมาจากสมาร์ทวอทช์นะครับ 2 เมตรครึ่งกว่าๆนะครับ ซึ่งไปถึงโรงพยาบาลก็ตกใจยิ่งกว่านะครับ ลูกตกก็คือว่านี่ไม่ใช่เคสแรกและเคสเดียวที่ลูกผมตกมาขนาดนี้นะครับ ก็มีหน่วยงานนะครับ ไม่มีการติดป้ายแจ้งเตือน หน่วยงานก็ไม่ได้มาดูแลอะไรนะครับ ซึ่งคุณหมอก็บอกว่ามีเคสแบบนี้ตกมาแล้วนะครับ แต่ก็ได้แจ้งไปก็ไม่เห็นมีมาติดป้ายเตือนว่ามันชำรุดเสียหายหรือว่าใดๆก็ตามนะครับ แต่อย่างอื่นก็คือว่าโชคดีที่ลูกผมคางแตกกับหัวแตกนะครับ ก็แขนขาไม่มีหักนะครับ ข้างล่างเป็นปูนหมดเลยนะครับ นี่เห็นไหม ข้างล่างรอบสมาร์ทวอทช์ก็เป็นปูน ต้องขอบคุณพี่ที่อยู่ร้านกาแฟอยู่ตรงบริเวณสมาร์ทวอทช์เนี่ยนะครับ กับพี่ที่หาของเก่านะครับ ก็วิ่งมาดูลูกผมนะครับ นี่นะครับ รูใหญ่มากนะครับ แค่อ้อมต้นไม้ไปนะครับ ขึ้นไปก็ปกตินะครับ เพียงแต่ว่าปล่อยมือไปแป๊บเดียวนะครับ คลาดสายตาก็ร่วงเลยนะครับ